สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่แอลนะคะ Siriesdiary วันนี้เรามากับสิ่งนี้นะคะ วันนี้สายฝอทุกคนบอกเลยว่าห้ามพลาดใครที่แบบเป็นสายฝอแล้วชอบแต่งตัวสไตล์นี้นะคะสไตล์เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยคือพี่จะเป็นคนคือถ้าเกิดว่าใครดูคลิปพี่จะรู้เลยว่าพี่ส่วนใหญ่จะถ้าจะไม่ใส่ sport bra ก็จะใส่เสื้อสายเดี่ยวเพราะว่าพี่ชอบแต่งตัวสไตล์นี้อยู่แล้วนะคะคือชอบแต่งตัวสไตล์สายฝออยู่แล้วอารมณ์ประมาณนี้แล้วพี่ก็จะชอบแต่งตัวที่มันเป็นสไตล์ผ้ายืดแบบใส่สบายๆอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเอ่อมารีวิว มารีวิวนะคะเป็น ช็อปที่พี่ซื้อประจำเลยเป็นช็อปเป็นร้านสำหรับสายฝอทุกคนห้ามพลาดนะคะสำหรับแฟชั่นแล้วก็ item ดีๆที่ควรมีติดบ้านแล้วจะบอกว่าทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้เพราะว่าถูกและดีมันมีอยู่จริงนะคะเสื้อตัวนี้ที่พี่ใส่เนี่ยเป็นเสื้อสายเดี่ยวนะเป็นสายสปาเกตตี้ซึ่งพี่ใส่มาทั้งหมดสามตัวทุกคนสามตัวมีอันนี้นะคะสีขาวตัวหนึ่งนะคะแล้วก็สีดำแล้วก็สีเนื้อตัวหนึ่งนะคะที่เอามาแค่สามตัวไม่ใช่เพราะชอบแค่สามสีแต่เพราะว่าสต็อกเขามีอยู่แค่สามสี ถ้าเกิดว่าเขามีมากกว่าสามสีอีนี่ก็เอามาครบเลยนะเพราะว่าพี่ชอบมากนะคะชอบมาก อ่ะมาบอกก่อนว่าร้านที่พี่ซื้อเป็นประจำนะคะถ้าเกิดว่าจะต้องซื้อเสื้อผ้าสไตล์นี้พี่จะซื้อที่ไหนพี่จะไปส่องที่ไหนที่นั่นก็คือ atipashop ค่ะ atipashop เนี่ยเป็นร้านใน ไอ จี นะในในที่พี่เจอคือเขามีร้านอยู่หน้าร้านอยู่ประตูน้ำแล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่แพลตินัมที่พี่เคยอ่านนะคะแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจด้วยโควิดเขาก็เลยตอนนี้มีน่าจะมีเหลืออยู่ที่ประตูน้ำที่เดียวถ้าพี่จำไม่ผิดนะแล้วก็มีออนไลน์แต่ว่าส่วนใหญ่พี่จะสั่งผ่านออนไลน์ด้วยการไปแบบไปช็อปดูแคตตาล็อกนะคะข้อดีทำไมพี่ถึงชอบซื้อที่ atipashop ก็คือว่าหนึ่งคือพี่ชอบเนื้อผ้านะคะเนื้อผ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเออใส่สบายมากเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมแล้วมันจะแบบเหมือนดูเล็กอะตอนซื้อมาตอนแรกตอนแรกตัวเท่านี้แล้วบอกว่าเชี่ยกูจะใส่ได้ปะวะแต่พอใส่แล้วอะมันก็จะฟิตตัวแบบนี้เออมันฟิตตัวแบบนี้นี่คือข้อดีของเขาคือเนื้อผ้าเขาดีมากนะคะสองคือทรงเขาสวยทรงของเสื้อผ้าของ atipashop สวยทุกทรงนะคะพอใส่เสร็จแล้วอะมันจะสวยมากมันจะใส่แล้วมันจะแบบแนบเนื้อด้วยความที่มันเป็นผ้าแบบนี้มันก็จะมีความแนบเนื้อสวยแล้วมันจะทำให้เราดูแบบดูแพงอะแล้วก็ดูแบบเซ็กซี่อ่ะแล้วก็เป็นสาวสายฝอเนอะปะสายฝรั่งมันก็จะชอบแต่งตัวแบบนี้แหละแบบว่าแบบแบบโป๊นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วสไตล์ของพี่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ชอบไม่ชอบเปิดหน้าแต่ชอบเปิดหลังคือเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบทรงเปิดหลังนิดหน่อยเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าหลังของพี่สวยนะคะทุกคนจะมีจุดที่สวยแตกต่างกันนมพี่มันเล็กแต่ว่าหลังพี่มันสวยพี่ก็จะใส่เสื้อที่มันเป็นโชว์หลังมากกว่าโชว์ด้านหน้านะคะก็คือด้านหน้าส่วนใหญ่จะปิดส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกอันจะส่วนใหญ่จะปิดแล้วก็ด้านหลังจะเปิดนะคะตัวนี้เนี่ย เป็นแบบสายสปาเกตตี้แบบนี้นะคะแล้วก็มีหลายสีมากตอนที่เขาโพสต์นะคะแต่ว่าตอนที่พี่ไปสั่งเนี่ยมันเหลือแค่สามสีตัวนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าเราซื้อสิบตัวขึ้นไปอันนี้บอกเคล็ดลับให้ซื้อสิบตัวขึ้นไปคละได้จะได้ราคาส่งพอดีว่าพี่ซื้อสิบตัวขึ้นไปแล้วพี่คละพี่ก็เลยได้ราคาส่งคือตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะราคาส่งเขานะคะ ตัวนี้นะซึ่งพี่ได้มาสามสีพอใส่แล้วเราตัวเนี้ยพี่จะใส่กับกางเกงขาสั้นใส่บันที่อยู่บ้านแบบนี้นะคะหรือว่าบางวันที่ที่พี่ใส่ไปทำงานอ่ะพี่ก็จะใส่กับกางเกงยีนนะคะแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตทับนะคะเสื้อเชิ้ตที่เป็นแบบลายสก๊อตใส่รองเท้าผ้าใบมันก็จะเท่ไปแบบนึงนะคะหรือว่าถ้าเกิดแบบออกข้างนอกแบบเฟี้ยวเฟี้ยวฟัดฟัสหน่อยก็ใส่แค่ตัวนี้แล้วก็ใส่กางเกงสีดำนะคะแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงก็สวยได้ก็เป็นแบบสไตล์เซ็กซี่ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าข้อเสียของอันนี้ก็คือว่ามันมีความบางนะคะวิธีจะใส่ก็คือเราต้องใส่เสื้อในแบบไร้สายเท่านั้นนะคะด้วยความที่มันเป็นสายสปาเกตตี้แบบนี้นะคะพี่ไม่ชอบใส่เสื้อในที่มันเป็น ไร้สายเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าค่อยๆนมพี่มันเล็กมันจะมีความรู้สึกว่าบรามันค่อยๆร่วงพี่ก็จะใส่ฟองน้ำทับนะคะก็จะเป็นฟองน้ำที่ได้มาจากยกทรงหรือว่าไปซื้อฟองน้ำแยกค่ะแล้วก็ทับลงไปด้วยความที่เสื้อเรามันแนบเนื้ออยู่แล้วนะคะพอมันแนบเนื้ออยู่แล้วเนี่ยมันก็จะแนบฟองน้ำไปด้วยนะคะคือฟองน้ำไม่ได้ยัดข้างในนะคะฟองน้ำมันอยู่แค่เนี่ยถ้าพี่ดึงมาก็ได้เลยคือนี่คือฟองน้ำนะพี่ก็จะใส่ฟองน้ำทับลงไป อย่าตกใจที่พี่ดึงฟองน้ำออกมานะทุกคนอ่ะก็คือประมาณนี้นะพี่ไม่สามารถใส่ที่มันเป็นอ่า nipple tape ได้หรือว่าหรือว่าตัวที่เป็นกาวอ่ะเป็นเป็นกาวแปะนมได้เพราะว่ามันเหงื่อออกแล้วมันจะคันพี่จะรู้สึกว่าพี่แพ้กาวพี่ก็เลยไม่ใส่พี่จะใส่ทรงนี้ประมาณนี้นะคะ นี่ที่พี่ซื้อมาก็จะซื้อมาสามตัวอันนึงก็คือเป็นคนโรคจิตซื้อ bodysuit มานี่คืออีกทรงหนึ่งของ atipashop ที่พี่ซื้อนะคะเป็น เป็นอ่า bodysuit นะคะ bodysuit ของ atipashop ซื้อมาทั้งหมดกี่สีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกนะคะ เนี่ยพี่ซื้อ bodysuit ของเขามาหกตัวนะคะหกตัวนี้นะคะ เอ่อข้อดีของเขาก็คือทรงนะคะทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็น bodysuit ที่สวยมากนะคะแล้วก็ผ้าก็นิ่มนะคะผ้านิ่มมากนิ่มมากทุกคนแล้วก็ยืดมากนะคะแล้วก็พอใส่แล้วมันก็จะแนบเนื้อเราดีแต่ข้อเสียของ bodysuit เขาที่พี่ไม่ค่อยชอบก็คือ ตัว เป้านะคะมันไม่มีแถบพอจะฉี่เนี่ยมันมันต้องถลกตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างมันก็ฉี่ยากนิดนึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า bodysuit ของเขามันค่อนข้างที่จะมีความบางนะผ้าค่อนข้างที่จะบางพอพี่แบบใส่อย่างเงี้ยแล้วแล้วมีฟองน้ำสีขาวข้างในมันจะถ้ามันเป็นสีที่มันเป็นสีพื้นๆแบบเนี้ยมันจะมองเห็นนะคะแม้แต่ตั้งเทปอะไรเงี้ยมันจะมองเห็นสีที่จะใส่เนี่ยมันก็เลยต้องเป็นเลือกสีนิดนึงนะคะอย่างตัวบางตัวพี่ซื้อมาพี่แทบจะไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำเพราะว่าพอพี่ใส่ปุ๊บแล้วพี่ติดตัวเทปกาวหรือว่า nipple tape เนี่ยมันจะทำมันก็จะยังเห็นอยู่นะคะมันก็จะดูแบบอ่ะแปลกๆดูดูเขาเรียกว่าอะไรนะดูโป๊ะนิดนึงอะแต่ว่าทรงสวยมากนะทุกคนแล้วก็ผ้าก็ดีมากนิ่มมากนะคะสบายมากนะคะแล้วก็เออเนี่ยพี่ก็สอยมาทั้งหมด หกสีนะคะเออประมาณนี้นะคะ อีกสองตัวที่พี่เพิ่งสอยมานะคะของ atipashop ก็คือทรงนี้นะคะเป็นผ้าแบบเป็น body เป็นจัมสูทอะทุกคนจัมสูทแล้วแบบเออแต่ว่าตัวนี้มีความต้องตัดออกเพราะว่าแบบโมเดลเขาเนี่ยค่อนข้างสูงพี่ก็เอาไปตัดที่ร้านนะคะแล้วก็เอามาใส่เป็นตัวเปิดหลังอย่างที่พี่บอกคือพี่เป็นคนชอบเปิดหลังมากกว่าเปิดหน้านะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบแอบ เซ็กซี่นะคะดูเหมือนเรียบร้อยแต่ดูเซ็กซี่นะคะตัวนี้สามารถใส่กับรองเท้าสีดำหรือว่าใส่กับรองเท้าคัชชูสบายๆเดินห้างได้นะคะหรือว่าจะไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวไหนกับเดทกับผู้ชายได้เลยสายฝอชอบนะคะชอบทรงนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้สีเขียวนะคะ สีเขียวตัวนี้ก็เป็นจัมสูทเหมือนกันเอ้ยตัวนี้นะคะตัวนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาททุกคนสามร้อยห้าสิบบาทแล้วสวยและแพงมากนะคะดูดีดูแพงอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือราคาเดียวกันเลยสามร้อยห้าสิบบาทเป็นแบบสายผูกนะคะเป็นแบบสายผูกที่เนี่ยข้างหลังมันจะเป็นสม็อกมันก็เลยทำให้มันกับเข้ากับรูปทรงของเราได้แบบแล้วก็สวยมากนะคะแล้วก็ใส่กับรองเท้าส้นสูงสวยมากตัวนี้แบบดูเซ็กซ์เอ็กมากเขามีหลายสีมากแต่ว่าพี่เลือกสีเขียวมาเพราะว่าเขียวเหนียวซับเติมเลยถ้าเราซื้ออ่า สิบตัวขึ้นไปเราจะได้ราคาส่งอยู่แล้วนะคะก็แบบของเขา atipashop มันมีหลายมากมันมีหลายแบบหลายทรงมากถ้าพี่จะซื้อเสื้อผ้าทรงเนี้ยทรงแบบเป็นผ้ายืดเป็นอะไรเงี้ยพี่จะซื้อที่ atipashop ซะส่วนใหญ่นะคะแทบจะทั้งหมดเลยจะซื้อที่ atipashop ก็แล้วก็ทรงมันจะไม่โป๊ะนะคะบางตัวถ้าพี่ไปซื้อ bodysuit มาใส่แล้วมันก็จะโป๊ะบ้างมันจะมีย้วยบ้างแต่ว่าของ atipashop เนี่ยไม่โป๊ะนะใส่สบายใส่ง่ายแล้วก็เอ่อทนค่ะแล้วก็เนี่ยราคาถูกที่สำคัญพี่ชอบสิ่งที่ทำให้พี่ชอบแล้วก็อุดหนุนก็เป็นประจำคือมันราคาถูกมากนะคะถูกมากๆนะก็ใครที่เป็นสายฝอใครที่ชอบเสื้อผ้าสไตล์เดียวกันลองไปส่องดูนะคะ atipashop นะคะแล้วก็สอยมาดูแต่เคล็ดลับของพี่ก็คือว่าซื้อให้ถึงสิบตัวถ้าเราไม่ทักแอดมินเขาจะไม่บอกเรานะว่าสิบตัวจะได้ราคาส่งเราต้องเป็นคนทักว่าสิบตัวได้ราคาส่งใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาจะบอกเราเองว่าใช่ราคาส่งเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าเราแบบอึนๆอึนๆไปอย่างเงี้ยคือสั่งสิบตัวไปแล้วอ่ะหรือว่าสั่งห้าหกตัวไปแล้วเลือกอีกสามตัวมันก็ได้ราคาส่งแล้วนึกออกปะถ้าเราไม่ทักไม่อะไรแอดมินเขาไม่พูดเลยนะคะเราต้องถามเลยว่าสิบตัวราคาส่งใช่ไหมคะและคุ้มกว่ากันแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสั่งซื้อไปแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วเขาไม่ส่งเพราะว่า atipashop เขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบเป็นมืออาชีพอะมีระบบที่แบบชัดเจนเลยในการจดส่งสินค้าเขาก็ไปลองสนับสนุนดูนะคะเป็นแบรนด์ไทยที่พี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอะถ้าแบบนี้ไปซื้อที่ฝรั่งอะ จะบอกว่าหลายร้อยมากนะหลายร้อยมากเกือบพันเลยก็มีนะของฝรั่งซึ่งเป็นผ้าเดียวกันสไตล์เดียวกันนี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองไทยนะมันมีเสื้อผ้าที่มันเป็นแบบไม่ต้องแบรนด์เนมก็ได้อยู่ในตลาดก็สวยได้เหมือนกันนะไปลองหาดูค่ะ atipashop คือร้านช้อปปิ้งประจำที่พี่ซื้อแล้วก็ได้เงินกูตลอดเวลานะคะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ